ข้อที่ 32-40 ถ้า f(x) อ่ะเท่ากับ x ยกกำลัง2บวก 2x บวก 1 แล้วรูปอย่างง่ายของ f ที่แทน x ด้วย 2x ไปบวกกับ f ที่แทน x ด้วยลบ 2x เราคิดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ f ที่แทน x ด้วย 2x เนาะจะมีค่าเท่ากับ x กำลัง2ใช่ไหม แล้วก็แทนเป็น 2x ยกกำลัง2แบบนี้ บวกกับ 2 เนาะแทน x ด้วย 2x แล้วก็บวกด้วย 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 2x ทั้งหมดยกกำลัง2เนาะจะได้ 4x ยกกำลัง2นะครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ากำลัง2ตัวนี้กระจายหา x แล้วก็กระจายหา 2 ตัวนี้ด้วยเนาะ2กำลัง2ได้4นะครับ แล้วก็ x กำลัง2ก็ได้ x กำลัง2บวกกับ2คูณ 2x ได้ 4x แล้วก็บวกกับ 1 เก็บค่าไว้นะครับ ต่อไปเนาะ f ที่แทน x ด้วยลบ 2x แทนค่าลงไปนะครับ ในสมการนี้ตัวเดิมนั่นแหละ แทน x ด้วยลบ 2x ทั้งหมดยกกำลัง2เนาะบวกกับ 2 แทน x ด้วยลบ 2x แล้วก็บวกกับ 1 เท่ากับ เอากำลัง2เนาะแจกทั้ง x แล้วก็แจกทั้งลบ2นะครับลบ2กำลัง2อ่ะจะได้4 x กำลัง2เนาะ2คูณกับลบ 2x ได้ลบ 4x แล้วก็บวก 1 สังเกตเนาะด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเศษนะครับ ตัวเศษเนี่ยเขาต้องการให้เอามาทำอะไรกันนะ เอามาบวกกันใช่ไหมครับย้ำเนาะเอามาบวกกัน2ก้อนนี้บวกกันเนาะอ่ะเช็คผลลัพธ์นะครับ 4x กำลัง2บวก 4x กำลัง2ได้ 8x ยกกำลัง2ใช่ไหมต่อไป 4x ลบกับ 4x เนาะจะได้0นะครับก็ไม่ต้องเขียน แล้วก็ 1 บวกกับ 1 เนาะได้บวก 2 นะครับ ได้มาแล้ว ตอนนี้เราได้ด้านบนมาแล้วเนาะผลลัพธ์นะครับ คือ 8x ยกกำลัง2เนาะแล้วก็บวกด้วย 2 ต่อไปนะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ เราไปทำด้านล่างบ้างเนาะด้านล่างเนี่ยจะเป็น f ที่แทน x ด้วย x เนาะซึ่งก็คือโจทย์นั่นแหละ ก็คือตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเนาะแค่ลอกมาก็พอ fx เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก 2x แล้วก็บวก 1 ต่อไปเนาะ f ที่แทน x ด้วยลบ x นะครับ แทนค่าลงไปเนาะ f ที่แทน x ด้วยลบ x เท่ากับแทน x ด้วยลบ x ยกกำลัง2เนาะบวก 2 แทน x ด้วยลบ x แล้วก็บวกด้วย 1 หาผลลัพธ์ออกมาเนาะลบ x ยกกำลัง2เนาะเครื่องหมายลบนะครับ ถ้าเจอกำลัง2อ่ะเครื่องหมายลบจะหายไปนะ จะได้ x กำลัง2ต่อไปนะครับ2คูณลบ x เนาะได้ลบ 2x นะครับ แล้วก็บวก 1 คราวนี้ด้านล่างเนี้ยเรียกว่าตัวส่วนเนาะเราต้องการให้เอาตัวส่วนเนี่ยมาลบกันนะครับ ย้ำเนาะเอามาลบกัน ส่วนเนี้ยกับส่วนเนี้ยมาลบกัน เห็นเนาะ x กำลัง2ลบ x กำลัง2ได้0นะครับ ไม่ต้องเขียน ต่อไปเนาะสิ่งที่น้องต้องระวังอ่ะ ดูตรงนี้นะ 2x ลบ กับลบ 2x นึกออกไหม 2x ลบ แล้วก็ลบ 2x แล้วก็ 1 ลบกับ 1 ได้0เนาะไม่ต้องเขียน 2x ลบกับลบ 2x เนาะลบคูณกับลบเนาะเขียนใหม่จะได้เป็น 2x บวก 2x นะครับ เท่ากับ 4x นั่นหมายความว่า ตัวส่วนด้านล่างเนี้ยคำตอบของมันน่ะก็คือ 4x ครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้เนาะ คือ 8x ยกกำลัง2บวก2นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 4x คราวนี้มันสามารถยุบได้อีกชั้นหนึ่งเนาะ โดยนะครับใช้แม่สูตรคูณเนาะแม่ 2 ในการตัดทอนนะครับ หาร 2 ตลอดทุกตัวเลยเนาะ อันนี้ก็หาร 2 นี่ก็หาร 2 แล้วก็ตัวนี้ก็หาร 2 8 หาร 2 เนาะ ได้ 4x ยกกำลัง2บวกกับ 2 หาร 2 ได้ 1 ส่วนด้วย 4 หาร 2 ก็ได้ 2 อย่าลืมนะครับมี x ด้วย นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ